สบายดีบายทัน สวัสดีจ้า คลิปนี้ป้าทันก็จะมาเปลี่ยน บันไดเศรษฐีของป้าทันเนาะ ป้าทันได้เข้ามาตั้งแต่ต้นแค่นี้พี่น้องจ๋า อันนี้คือแง่งเดียว ป้าทันได้เข้ามาปลูกประมาณนี้จ้ะ อันนี้น้องเขาก็โตแล้วป้าทันก็เลยอยากจะเปลี่ยนกระถางให้น้องเขาหน่อย งามมากเลย ป้าทันได้ก็เอามาเสียบเอานะ ของป้าทันต้นไม้ของป้าทันคือ ส่วนใหญ่แล้วป้าทันจะเอามาเสียบ ขอหน่อแบ่งยอดมาจากเพื่อนแล้วก็มาเสียบเอา อันนี้ป้าทันก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้น้องเขาจ้ะ
ปลูกน้องเขาไว้นานแล้วไม่เคยเปลี่ยนกระถางน้องเขาเลย วันนี้ก็จะได้
เลิกแล้วเปลี่ยนกระถาง อันนี้เป็น กระถางบอนสี ป้าทันแยกออกมา เหมือนเดิม ขุยมะพร้าวก่อน ดินก้ามปู ผสมแกลบดำ แล้วก็ขุยมะพร้าว ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของน้อง เผื่อน้องจะได้แตกขยายมากไปกว่านี้ ประมาณนี้ค่ะ ป้าทันจะดูว่าน้องเขามีรากเยอะหรือเปล่าเนาะ โอ้ยรากเขาฝอยๆเยอะมากเลยพี่น้อง โอ้รากฝอยขาด รากฝอยขาดเลย โอเค รากฝอยเขาขาดหมด เราก็จะน้องเขาลงเลย อุ้ย อุ้ย อันนี้คือรากของเขาเนาะ ลงเลย บันไดเศรษฐี เสร็จแล้วเราจะได้เป็นเศรษฐี เป็นเศรษฐีตามขั้นบันไดเลยจ้า โอ้ยใบหักเลย ปลูกเข้ามาเป็นปีแล้วเนี่ย เพิ่งจะ โตได้แค่นี้เอง หวังว่าน้องเขาจะรอดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันอีกทีจ้า ว่าน้องเขาจะรอดไหม ทักทายกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ป้าทันก็เอา อัปเดตต้น บันไดเศรษฐีของป้าทันมาให้ดูจ้า น้องเขาก็สดชื่น สวยงาม รอเติบโตแต่ขยายพันธุ์ให้ป้าทัน ก็ป้าทันก็ขอขอบพระคุณ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกบ้านทุกช่องนะจ๊ะที่เข้ามา คอยให้กำลังใจป้าทันตลอดเวลาป้าทันก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้า เพื่อนใหม่ป้าทันก็ ฝากกดติดตามด้วยจ้า Thank you for watching. See you later. หันน้องเขาหาแดดก่อน ไอ้ฝั่งที่มันเจอแดดมันก็โน้มลงไป ฝั่งที่มันไม่เจอแดดมันก็โน้มออกไป เพราะเราต้องคอย หันเขาตลอดเวลาเลยจ้า หลังจาก เปลี่ยนกระถางแตกยอดใหม่ออกมาแล้ว ออมเพชรป้าทัน